ตอนที่69ไม่ต้องพูดแล้วยูเลกา อ๋อ บังคับให้ทำงานหนัก ทำให้ตายไปเล่นๆงั้นหรือ เช่นนั้นจะโทษใครได้ ก็ต้องโทษมนุษย์หมาป่าอย่างเจ้าที่อ่อนแอ บนโลกใบนี้แท้จริงผู้ที่อ่อนแอต้องตกเป็นเหยื่อของผู้ที่แข็งแกร่งอยู่แล้ว เป็นการอยู่รอดที่เหมาะสมกัน เจ้าคาดหวังให้เผ่าพันธุ์อื่นๆปฏิบัติต่อเจ้าอย่างสุภาพและสันติงั้นเหรอ หรือว่าตอนที่เจ้า ล่าเหยื่อเป็นอาหาร พวกเจ้าแสดงถึงความเห็นอกเห็นใจต่อเหยื่องั้นสินะ คนอ่อนแอไม่มีสิทธิ์จะพูด ถ้าเจ้าคิดจะเปลี่ยนแปลง ก็ทำได้เพียงเปลี่ยนให้มนุษย์หมาป่าแข็งแกร่งขึ้น แข็งแกร่งจนเผ่าพันธุ์อื่นๆไม่กล้ารังแกพวกเจ้า เจ้า ยิ่งไปกว่านั้น เป็นข้าที่พาพวกเจ้าออกมาจากเงื้อมมือลีออง ให้พวกเจ้าได้มาอยู่ในอาณาเขตของข้า เป็นข้าที่ให้ที่พักพิง ให้ได้กินดื่ม ยังไม่สำนึกบุญคุณก็ช่างมันเถอะ ยังมาหาว่าเวนภัยอย่างข้าไม่ใช่คนดีงั้นหรือ เจ้าชายอิโน่ หากไม่ใช่เพราะออสตินขอร้องไว้ ข้าก็คงขี้เกียจที่จะช่วยพวกเจ้าไว้ หากรู้สึกว่าการอยู่ที่นี่แล้วพวกเจ้าจะอับอายจริงๆแล้วก็ งั้นก็รีบไสหัวออกไปจากอาณาเขตของข้า พวกข้า เฮ้อ ขออภัยเจ้านาย เป็นเพราะข้าดูแลจากการพรรคพวกได้ไม่ดี ท่านโปรดให้อภัยพวกเขาด้วยเถอะ ท่านออสติน เจ้านาย พรรคพวกของข้ายังมีอีกมากมายที่ยังไม่หายดี ถ้าหากถูกท่านขับไล่ออกไปเกรงว่าจะไม่มีชีวิตรอดจากอาณาเขตเวนภัยแน่ หวังว่าท่านจะให้อภัยพวกเขา เจ้าชายอีโน่ เป็นความผิดของข้าเองที่ไม่ดูแลยูเลกาให้ดี พวกเรามนุษย์หมาป่าไม่คิดจะหลบหนีและไม่ใช่ไม่เคารพต่อท่าน หวังว่าท่านจะไม่โกรธ พี่เบรก ค่ะขอโทษเจ้าชายด้วยครับ โปรดยกโทษให้พวกเราด้วย พระเจ้า อะไรกัน ทำไมทั้งท่านออสตินพี่เบคและพวกมนุษย์หมาป่าต้องคุกเข่าให้เป็นภัย รู้อยู่ว่ามันไม่ควรเป็นแบบนี้ เจ้าเข้าใจแล้วหรือยังว่าทำไมพวกเขาจึงคุกเข่าขอร้องข้า เพราะว่าพวกเขารู้ว่าการมีชีวิตอยู่สำคัญกว่าความเย่อหยิ่งที่ไร้ประโยชน์ ฮะ ความเย่อหยิ่งที่ไร้ประโยชน์งั้นหรือ ขออภัยเจ้านายเป็นอย่างยิ่ง พ่อแม่ของยูเลกาถูกเวรภัยฆ่าตาย ดังนั้นเขาจึงยากที่จะหลีกเลี่ยงเมื่อถูกกระตุ้น ต่อไปข้าจะอบรมให้ดีเอง ข้ารับรองว่าจะไม่เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นอีก ออสติน เจ้าน่าจะรู้ดีนะ ว่าข้าไม่มีความเมตตา ถ้าไม่ใช่เพราะเจ้ามนุษย์หมาป่าพวกนี้ ข้าคงฆ่าตายหมดเกลี้ยงไปนานแล้ว ข้ารู้ครับเจ้านาย ดังนั้นเพื่อข้าแล้ว ท่านจึงยอมยกโทษให้พวกเขาใช่หรือไม่ ช่างเถอะ เรื่องวันนี้ก็ให้มันผ่านไปแล้วกัน พวกเจ้าควรขอบคุณที่มีผู้นำที่ดี ชิ นี่ท่านปล่อยมนุษย์หมาป่าพวกนี้จริงๆงั้นหรือ เจ้าออสตินคนนี้เก่งทีเดียว คิดแล้วเชียวว่าเสน่ห์ของหมาป่าเป็นเหตุ